ดีเลยอ่ะ
เอ้ยพี่อ่านไม่มี
พี่ไม่มีนะพี่ปลอดภัยอยู่
พี่อ่านค่ะกล้องนี้นะคะกล้องพี่อ่านค่ะ ถ่ายก่อนเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวถ่ายตอนสัมภาษณ์นะคะ
โอเคโอเคเรื่องอะไรเหรอเนี่ย
อุ้ย
หลากหลายเรื่องราว
เลื่อยเปื่อยไปเลื่อยเปื่อยมา
อาจจะเป็นเรื่อยเปื่อยพี่อัน
ได้ครับโอเค
เอาอย่างนะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
อ่าฮะ ครับก็ตื่นเต้นดีนะก็คนเยอะมากครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น CentralChidlom ไม่ใช่แค่ห้างอ่ะพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยของกรุงเทพพี่อั๋นรู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็การที่เห็นสิ่งใหม่ๆเห็นความสว่างสดใสเกิดขึ้นที่นี่มันก็เป็นไม่กี่สิ่งนะ <laughs> ที่พี่ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกสดชื่นได้
อ่า
ในสภาพการแบบนี้ด้วยเช่นกัน
อืม
อ่ะฝากหน่อย
แต่ว่า พี่อ่านฝากหน่อยค่ะว่าแบบแฟนๆจะมาเดินช้อปปิ้งมาซื้อของขวัญได้
ครับก็พี่อั๋นไม่ได้รู้สึกว่าการมา CentralChidlom คือการต้องมาซื้อของด้วยซ้ำพี่อั๋นรู้สึกว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตส่วนหนึ่งของการที่เราสามารถเหมือนมาเดินเล่นน่ะเหมือนสมมุติว่าเราแบบว่าไปเดิน
อืมอืม
park กันเถอะอย่างเงี้ยถ้าจะนึกออกป่ะมันออกมาได้เลยมันมาเป็นที่ที่หนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราจะสามารถได้ความสุขสนุกแล้วก็มีช่วงเวลาดีๆในทุกๆเทศกาลก็มั่นใจได้ว่ามาที่นี่เมื่อไหร่ก็เป็น
อืม
happy place happy moment น่ะมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆผมอย่าง ผมเกิดแก่ที่นี่เจ็บที่นี่ด้วยอ่ะ <laughs> ขาดแค่ตายซึ่งขออย่างละกันจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นห้างที่โตมาด้วยกันกับเราจริงๆ
เออ รวบรวมเออ อ่ะ
อ่ะเมื่อกี้พี่อ่านบอกว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้
พอ
ครับ
เออ
เหตุการณ์บ้านเมืองประกาศยุบสภาไปแล้วฮะ
ข่าวสารบ้านเมืองมันเยอะมากเลยเออพี่อ่าน
ใช่
กับรัฐบาล
ท่านนี้จะคุยเรื่องการเมืองเหรอ เอาจริงสิ
<laughs> เอาเราเรื่อย
ถ้าดูจากป้ายนี่ไม่น่าเชื่อว่าจะถามเรื่องการเมืองเท่าไหร่นะ
ๆเป็นไงบ้างพี่อันถามความคิดเห็นหน่อยหลังจากที่เขาประกาศ
เรื่องอะไรเรื่องยุบสภาเหรอ
ยุบสภา
สภาแบบรวดเร็วเลย
พี่เอาตรงๆนะแล้วมีอะไรตื่นเต้นอีกเหรอ
เออ
พี่อ่านคาดการณ์ไว้ไหมว่ามันจะเป็นช่วงเวลานี้
พี่อ่านว่ามันเออ
คืนนั้นเข้านอนไม่ได้คาดการณ์แต่
เออ
อ่า
ตัวเขาพูดอยู่แล้วตัวนายกพูดอยู่แล้วว่า 12 แล้ว
อ่า อ่า
ก็ถ้าหากว่าเราดูก็คือทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ คือเมื่อ โหวตรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้
เออ
ค่ะ
ทางฝั่งฝ่ายค้านก็ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติซึ่งก็ตามเงื่อนไขเขาบอกว่าถ้าทำสิ่งนี้เขาจะยุบทุกคนทำตามเงื่อนไขหมด
เออ
อืม
อืม
ไม่ใช่ทุกคนทำตามเงื่อนไขทุกคนทำตามที่พูดหมด
พี่อ่านมองว่ามันควรหรือว่าไม่ควรเพราะว่าสถานการณ์มันก็มีหลากหลาย
ในสถานการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
คือหลายคนหลายคน
อะไรอย่างเงี้ยประชาชนก็บอกว่าแบบ
ในช่วงนี้ไหม
อ่า
เรามีสิทธิ์คิดแต่ในความเป็นจริงแล้วพี่อั๋นคิดว่ามันไม่ได้กระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรารบกันอ่ะพูดกันตรงๆนะกับกัมพูชาในตอนนี้เพราะว่า ในส่วนของ คนที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ทั้งหมดยังสามารถทำงานได้เต็มที่แล้วก็อันนี้ไม่ได้พูดเองนะฮะแต่ว่าพูดตอบเลยเพราะว่าพี่อั๋นถามคำถามนี้มาแล้วจากคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับส่วนเรื่องของทหารต่างๆเพราะว่าคำถามนี้ก็คือเราสงสัยเหมือนกันเขาบอกไม่เพราะว่าอำนาจต่างๆได้สั่งการไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้อำนาจเต็มอยู่กับทหารอยู่แล้วฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันค้างคาใจว่าทำไมไม่เสร็จทำไมไม่จบทำไมไม่เอ็นเกมทำไมไม่กำหนดเงื่อนไขจบคืออะไรเสร็จคืออะไรเราต้องการอะไร ตอนนี้คนที่ต้องตอบยังคงเป็นนายกรักษาการอยู่พร้อมๆกันกับผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พี่แอมมองว่ากับเกมการเมืองตอนเนี้ยใครได้เปรียบกับการที่เขายุบหรือไม่ยุบหรือฝ่ายไหนได้เปรียบ
พี่ไม่แน่ใจว่าใครได้เปรียบแต่พี่คิดว่าถึงพี่อาจรู้สึกว่าทุกคนมีบาดแผลไปของตัวเองในระดับที่ใกล้เคียงกันแต่เชื่อว่าการที่ ภูมิใจไทยตัดสินใจยุบสภาตอนนี้เขาต้องมั่นใจว่าเขาได้เปรียบ อย่างน้อยคือเขาได้เตรียมการในเชิงโครงสร้างในหลายๆจุดแบบปฏิเสธไม่ได้ก็คือเขาย้ายคนที่เขาต้องการจะย้ายเสร็จแล้ว
ค่ะอ่าใช่
อืม
จริงไหม
ใช่
และเขาก็คงจะยุบสภาในวันที่เขาคิดว่าเขาพร้อมที่สุด แต่ว่าพร้อมที่สุดจริงไหมก็อยู่ที่ประชาชนแต่หลังจากนี้ก็ดูกันต่อไปว่ามันจะมีหลุมพรางอะไรมา อีกเช่น จะอยู่ดีๆก็จะมีคดีของพรรคนู้นจะมีประกาศสิทธิ์มายุบพรรคไหนอะไรอีกอันนี้ก็พี่อย่างคิดว่าเรามีสิทธิ์ตั้งสมมติฐานแล้วรอการพิสูจน์ต่อไปได้แต่ว่าก็อย่ารีบสรุป
อืม นี่พี่อ่านคิดว่ามันจะมีการเลือกตั้งจริงๆไหมตรงเนี้ยเออ
ภายใน 60วันไหม
พี่ว่ามี เพราะถ้าไม่มีพี่ว่าเราจะกลับไปสู่ความเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ
อืม
แล้วพี่ว่าเราน่าจะเลยจุดที่เรายังหลงเชื่อว่ารัฐประหารเป็นเรื่องที่ดีหรือการแทรกแซงอำนาจรัฐเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเองแล้วว่ามันพาเรากลับมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
อืม
วันนี้ใครพูดว่าประเทศดีได้ถ้ามันดีจริงมันแก้ปัญหาไปแล้ว แต่ที่ผ่านมาพี่อยากคิดว่าเราไม่เคยปล่อยให้ ระบอบและระบบ ได้เติบโต เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันผิดพลาดเราแทรกแซงตลอดถ้าเราไม่แทรกแซง เด็กที่ล้มเดี๋ยวล้มบ่อยๆเขาก็จะรู้เองว่าเขาทำยังไงเขาจะไม่ล้มแต่เพราะเรายุ่งกับระบบตลอดพี่อยากรู้สึกแบบนั้นนี่คือความคิดผมนะครับ
อืม
พอมีการยุบสภาพี่อ่านมองว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ
พี่ไม่ได้คิดว่าการยุบสภาแล้วเลือกตั้งครั้งนี้แล้วอุ้ยประเทศจะเข้าสู่ความสมดุลแบบ
อืม
ซีวิไลชโยเลยทันทีแต่พี่คิดว่าก็ต้องให้โอกาสมันเติบโต
อ่าอ่า
เรา เราไม่ได้เป็นประเทศเด็กๆก็จริงแต่พี่คิดว่าในทางประชาธิปไตยถึงเราจะนานมาพอสมควรแต่พี่คิดว่าเราแทรกแซงมันจนถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งก็คือถูก ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ในบ้านที่เลี้ยงไม่ให้มันโต
อืม
พี่คิดว่าแบบนั้น
เราคิดว่าทิศทางมัน
คิดว่าจะหลังจากนี้มันจะ สู่กระบวนการการแทรกแซงอีกไหม
มันจะเปลี่ยนผ่านที่ดี
ถ้าประชาชนคนไทยไม่ยอม และเรา
อืม
เราต้องการให้มันเติบโตจริงแล้วเรายังคงเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยว่าเป็นระบอบที่ดีที่สุดเราต้องยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของมันมันไม่ได้เป็นระบอบที่ไม่มีจุดด่างพร้อยหรือ perfect ไปหมดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งบอกนี่ไงประชาธิปไตยก็ใช่ดิมันไม่ได้สมบูรณ์แต่ในความไม่สมบูรณ์มันมีข้อดีของมันใช่ไหมเราต้องโอบรับมันมันไม่มีระบอบที่ดีกว่านี้ใช่ไหมก็แค่นั้นเองถ้าใช่ต้องเลือกแล้วยอมรับแล้วต้องยืนหยัดในสิทธิ์และเสียงและของเราแค่นั้นเอง
พี่คะแล้วทีนี้คือด้วยความที่เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แบบเฟื่องฟูขนาดนั้นทีเนี้ยงบในการที่จะมาเลือกตั้งแต่ละปีอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้เราก็เปลี่ยนแบบนายกมาแล้วเกือบ3-4คนอะไรเงี้ยในอนาคตพี่ว่ามันจะยังไงบ้างกับงบแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ย
อือฮึ อือฮึ งบก็มีแหละพี่ว่ามันตรงนี้คงไม่ใช่ปัญหาหรอกพี่ว่าเราจัดสรรงบได้เพราะว่าเงินน่าจะหายไปกับเรื่องอื่นมากกว่ามันแล้วเราคงไม่ได้เลือกตั้งทุกปีหรอกครับพี่ว่า
หวังว่าเนาะ
ครับผม
เราว่าทิศ
แน่นอนไม่เลือกตั้งทุกปีหรอกครับ
แต่เราคิดว่าทิศทางของการเมืองมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
พี่เชื่อว่าดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้มันไม่น่าเลวกว่านี้แล้วล่ะ
ไม่มี
ครับผม
เออ
ช็อกเอาอย่างนี้
พี่อ่านอีกเรื่องหนึ่งข้อความที่เป็นโอ
ให้กำลังใจดี้เจดาด้า
เป็นไวรัลเหมือนกันพี่อ่านได้เห็นไหมคะ
ครับผมก็ พี่อยากได้เห็นอยู่แล้วเพราะพี่เป็นคนส่งให้เอง
ไม่หมายถึงว่ามันเป็นไว
จริงๆส่งหลังบ้านแล้วพี่ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าพี่จะโพสนะ แล้วพี่ก็ไม่ได้โพสเอาแสงอะนะเพราะว่ามันแต่พี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนน่าจะเคยเจอ จริงไหมเราเคยผิดหวังในมนุษย์ไหมล่ะเราเคยผิดหวังที่เราให้ใจคนที่ผิดคนน่ะคนที่เขาไม่สมควรได้รับความไว้วางใจจากเราหรือคนที่เขาไม่สมควรได้รับความรักจากเราแล้วเวลาที่มันผิดหวังแบบนี้มันโอ้โห มันลงไปอยู่ที่พื้นเลยอ่ะแล้วเรานึกถึงความรู้สึกนั้นออกแต่พี่ก็เห็น ตัวน้องดาด้าเองออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็แบบเขาก็มีอาการเสียงสั่นอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ เราคิดว่าเขาเป็นคนหัวเราะตลอดเวลาแต่มันไม่ได้แปลว่าเขา ไม่รู้ดิพี่รู้สึกว่ามันต้องให้กำลังใจก็เลยให้กำลังใจแค่นั้นเลยแค่นั้นเอง
เพราะพี่อ่านเป็นคนหนึ่งที่เห็นพี่ด้ามาตั้งแต่แรก
ใช่แล้ววันที่เขาพูดครั้งแรกในแฉเลยอย่างเงี้ยพี่ก็นั่งดูอยู่แล้วพี่แบบ <gasps> ทำไงดีควรโทรเลยไหมอะไรเงี้ย
เออ
เราแบบควรโทรไปบอกไหมวะพี่ยังจำได้พี่นั่งอยู่กับอ้อม
อืม
แล้วพี่ก็บอกอ้อมเราควรโทรไหม
ต่ออีกนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ความปรารถนาดีมันก็ต้องมีเวลาของมันใช่ไหมก็
อืม
แต่พี่คิดว่าก็ไม่เป็นไรเราก็ได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยกันก็ส่งความรู้สึกดีๆกันพี่อั๋นโพสต์แล้วพี่อั๋นส่งพี่อั๋นคิดว่ามันเป็น พี่อั๋นคิดนะเจตนาของพี่อั๋นคือเป็นพลังบวก
พี่ค่ะหลายหลายชมหลายคนเขาก็ชมพี่ดาด้าเหมือนกัน ในความ
อ่ะเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ เขาเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีแต่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะเข้าใจว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่า นี่ไงเพื่อนที่ดีนั่นไงเพื่อนที่ไม่ดีอย่าพี่ว่ามันอันเนี้ยไม่มีประโยชน์เข้าใจว่าถ้าอะไรที่มันเคลื่อนที่แบบไม่มีประโยชน์ ก็อย่าทำอย่าหาทำ
อันนี้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่อ่านขอบคุณนะคะ
ทำไมดูซีเรียสจังเลย
เออ
ซีเรียสมากเลยจะต้องเป็นไมค์ที่ซีเรียสที่สุดในงานวันนี้พี่มั่นใจ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ